ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะคืออาจารย์ปานเทพในแกโพสต์ภาพถ่ายร่วมกับคุณอ้อยและก็คุณสนธิเขียนบอกว่าพบกันครั้งที่สองพี่อ้อยและพี่น้อยมาให้ข้อมูลเพิ่มพร้อมหลักฐานอีกเพียบ
อื
อือหือ
ม
อาจารย์ปานเทพเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้คุยกับพี่อ้อยหลายชั่วโมงเลยครั้งนี้เนี่ยคุยเพื่อทำให้เกิดความกระจ่างเรื่องที่ทนายตั้มพยายามจะบิดเบือนว่าไอ้เจ็ดสิบเอ็ดล้านที่ให้ไปเนี่ยให้โดยเสน่หา อาจารย์ปานเทพก็ตั้งข้อสังเกตสามข้อจากนิสัยการใช้เงิน การจ่ายเงินของคุณอ้อย
ครับ
ข้อแรกทนายตั้มจำได้ไหมทนายตั้มให้เขาบอกว่าอุ้ยเขาเป็นคนแบบใจดีเขาเป็นคนจ่ายเงินง่ายๆขนาดล่ามยังจ่ายให้หนึ่งล้านยูโรเลยบางทีอ่ะยังทิปให้เลยเพราะเขาเป็นคนใจดีมากเพราะงั้นให้ผมเจ็ดสิบเอ็ดล้านเป็นเรื่องปกติ
อืม อ่า
คือไอ้เรื่องที่ว่าจ่ายเงินให้ล้านหนึ่งเนี่ยจ่ายจริงนะแต่ไม่ได้จ่ายให้ล่ามคนเดียวนะคะเขาจ่ายเงินให้ทั้งทีมกฎหมายทั้งการเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินที่ฝรั่งเศสค่ะและคณะทำงานมีข้อตกลงชัดเจนไม่ได้จ่ายให้ด้วยความเสน่หาแต่มันคือการจ้างงาน
อืม
มันคือข้อตกลง
ครับ
ข้อที่สองจำได้ไหมคะว่าจำนวนเงินเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
อืม
แล้วก็มีเรื่องรถที่มันมีส่วนต่างประมาณ สามสี่ ล้านใช่ไหมที่ราคาจริงมันราคานึงแต่ว่าเบิกเงินไป สิบสองจุดเก้า ล้านอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกก้อนนึงสามสิบเก้าล้านนะคะ
อืม
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าก้อนนี้มันไปยังไงมายังไงเขาบอกก้อนนี้สามสิบเก้าล้านหรือประมาณหนึ่งล้านยูโรเนี่ย อันนี้พี่อ้อยเนี่ยโอนให้กับบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งทนายตั้มพาบุคคลคนนี้มาขอความช่วยเหลือกับพี่อ้อยโดยทนายตั้มตั้งตัวเป็นคนกลางบอกว่าบุคคลคนนี้ช่วยพี่อ้อยทำธุรกรรมบางอย่างให้แล้วก็ถูกดูดเงินจนได้รับความเสียหายคือทำนองว่าเพราะเขาช่วยพี่อ่ะเขาก็เลยโดนแบบไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรอ่ะดูดเงินไป
อืม
ทำนองว่าพี่ช่วยเขาหน่อยก็แล้วกันเขาเดือดร้อนเพราะช่วยเหลือพี่
อืม
พี่อ้อยก็เลย โอนไปให้ แต่ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าไอ้เรื่องดูดเงินเนี่ยโดนจริงหรือว่าแค่อุปโลกขึ้นมา
โอ้โห
ข้อที่สาม ทนายตั้มเป็นตัวกลางช่วยหาคนออกแบบโรงแรมให้กับคุณอ้อยตกลงค่าจ้างเขียนแบบที่เก้าล้านบาทแต่จนถึงตอนนี้แบบพิมพ์เขียวที่ได้มาก็ยังไม่สมบูรณ์ติดปัญหาก็หลายอย่างเลยเกิดข้อสงสัยว่าตกลงเก้าล้านที่จ่ายไปนี่คุ้มจริงไหมเก้าล้านนี่ไม่น้อยเลยนะ
ค่า ค่าแบบโรงแรมเก้าล้านเหรอ
แค่เขียนแบบค่ะ
อุ้ย
ซึ่งเงินทุกบาทที่คุณอ้อยจ่ายไปเนี่ยคิดคำนวณทุกอย่างมาดีแล้วคือเขาไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินแบบ ใจใหญ่ใจป้ำอยากจ่ายก็จ่ายอยากให้ทิปก็ให้ไม่ใช่ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจะเซ็นจ่ายออกมาเขาคิดคำนวณมาดีแล้วว่าเหมาะสมไหม
อืม
คุ้มค่าไหม เพราะฉะนั้น อยู่ๆจะให้ ทนายตั้มเจ็ดสิบเอ็ดล้านโดยที่ ไม่ต้องการอะไรเลยแบบให้ฟรีๆเนี่ย เป็นไปไม่ได้ อาจารย์ปานเทพยังเอาหลักฐานให้กับไทยรัฐทีวีด้วยนะคะเป็นภาพถ่ายภาพนี้ค่ะขออนุญาตเอามือปิดหน้าไว้
ครับ ทำไมฮะ
เออเป็นบุคคลที่ถูกพาดพิงบุคคลที่สามเป็นคนที่ออกแบบโรงแรมคนเขียนแบบอะค่ะ ภาพนี้ให้ดูว่าเขาได้เงินแล้วจริงๆเก้าล้านเป็นเงินสด ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ
ค่าเขียนแบบออกแบบโรงแรมอะนะ
ค่ะเก้าล้านค่ะ
อ่า
ยืนยันว่าคนเขียนแบบได้เงินไปแล้วจริงๆ
แต่แบบยังไม่เสร็จยังไม่เห็นเลย
เสร็จแล้วแต่ว่าไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ติดขัดปัญหาหลายอย่าง
อ่า
อ่ะ เราก็ถามว่าเออแต่ว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ทนายตั้มทนายตั้มเขาก็บอกเขาไม่ได้หนักใจกับเรื่องนี้นะ
เขาบอกเขาพร้อมสู้เขายืนยันว่าให้โดยเสน่หา
ใช่แล้วก็ไม่ได้ติดต่อหาพี่อ้อยด้วย อาจารย์ปานเทพบอกว่าผมก็ถามคุณอ้อยเรื่องนี้เหมือนกันได้คำตอบสั้นๆมาว่า ใจสลายเลยอะผิดหวังมาก เพราะฉะนั้นโอกาสไกล่เกลี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าได้ยินแบบนี้ และหลักฐานเด็ด อาจารย์ปานเทพบอกอย่าให้ผมเปิดเลย
อืม
มีเยอะกว่านี้อีกทั้งในโทรศัพท์แล้วก็เอกสารต่างๆคุณอ้อยบอกว่าไม่อยากเปิดเผยโดยไม่จำเป็นเพราะมันมีผลต่อรูปคดีแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเปิดเผยผ่านสื่อด้วยแต่ขอย้ำไว้ตรงนี้ว่าหลักฐานที่มีทนายตั้มคาดไม่ถึงแน่ๆ
ถ้าพี่อ้อยเป็นคนให้เงินอย่างง่ายๆอย่างนั้นเนี่ย สามแสนบาท เงินน้อยกว่านั้นเยอะนะครับ สามแสนบาทเขายังยกเลิกสัญญาไม่ให้ต่อเลย ขนาดสามแสนบาทต่อเดือนเป็นเวลาหนึ่งปี ก็คือสามล้านหก นะครับเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่อยากเสียมากกว่านี้เลยนับประสาอะไรจะไปยกเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทให้ฟรีๆ คิดว่าจะให้อภัยหรือรอมชอมหรือว่าไกล่เกลี่ยกันได้หรือเปล่าเขายืนยันว่าเขาเจ็บใจ เจ็บใจว่ากระทำแบบเขาแบบนี้และเขารู้สึกเสียใจมากที่ ทนายตั้มรู้ดีรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามันเป็นเงินที่ให้เพราะว่าไปชวนเขาลงทุนแล้วยังไปพูดว่าเสน่หา วันนี้เขาใช้คำว่าใจสลายเลยหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เขารู้สึกผิดหวังดังนั้นโอกาสไกล่เกลี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นไม่ไม่เช่นนั้นวันนี้ก็ไม่มาพบคุณสนธิ เป็นครั้ง
ส่วนคุณสนธิวันนี้ก็โพสต์ Facebook นะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวบอกโอ้โหคุณสนธิเจะอ้อยจ้างมาเล่นงานทนายตั้มเปล่านี่รับเงินมีใบสั่งมาเพื่อเล่นงานทนายตั้มหรือเปล่าคุณสนธิโพสต์เลยค่ะ
อืม ครับ
วันนี้ความจริงปรากฏแล้วว่าคุณอ้อยจ่ายค่าจ้างคุณสนธิในการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยราคาที่แพงมาก
อะไรฮะ
คือจ่ายเป็นไวน์หนึ่งขวดและช็อกโกแลตอีกหนึ่งถุงแล้วก็เอโมจิรูปหัวเราะค่ะ
อืม อ่า อ่าทีเนี้ยไอ้เรื่องเงินสามสิบเก้าล้านเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะคุณพานเทพนะครับก็ได้พูดผ่านรายการทางช่อง News One นะครับ
อืม
บอกว่ามาดามอ้อยเนี่ยเขาติดตามนักร้องจีนคนหนึ่ง แล้วเขาก็หลงเชื่อว่าคนเนี้ย เป็นตัวจริงอ่าเป็นนักร้องตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมก็เลยอยากโอนเงินสนับสนุนเพื่อให้มาจัดคอนเสิร์ตในไทย ทนายตั้มก็แนะนำบุคคลคนหนึ่งนะฮะบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาดำเนินการให้เพราะว่าต้องโอนเงินเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกับ เงินเหรียญในรูปของคริปโต คือตัวพี่อ้อยเองแกก็ ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ว่าจะต้องโอนแบบไหนอะไรไงจะจ้างนักร้องจีนมาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วต้องจ่ายเงินเป็น Crypto เหรอ?
เขาบอกให้โอนเงินเป็นคริปโตอ้าวคริปโตก็คริปโต ก็มีหน้าที่แค่อ้าวเราก็ให้เงินคนนี้ไปแล้วก็ให้เขาไปดำเนินการ
ค่ะ
ก็ให้ทำแบบนี้ตลอด อยู่ๆมาวันหนึ่งบุคคลคนนี้เนี่ยบอกว่าบัญชีคริปโตของเขาเนี่ยถูกระงับชั่วคราวแล้วเงินในบัญชีที่พี่อ้อยโอนใส่ไปสามสิบเก้าล้านเนี่ยมันถูกยึดนะฮะ
เออ นี่แปลก
ทนายตั้มก็พาบุคคลนี้ไปหาพี่อ้อยเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะว่าบัญชีถูกยึดมาจากการทำธุรกรรมให้กับมาดามอ้อย
อืม
พี่อ้อยยังไม่ได้ใส่เงินให้เพียงแต่ว่าเขาบอกเขาทำให้ไปก่อน
อา
อ่ามันต้องใช้เงินคริปโตนะสามสิบเก้าล้านเลยของเขาเนี่ยมันถูกยึดไป
มันหายไปหมดเลย
ก็ทำให้พี่นี่ไงใช่ไหมพอพี่อยากจะให้ไปดำเนินการจ้างนักร้องจีนเนี่ย
เออ ก็เพราะว่าทำให้พี่นี่แหละ
มาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทย แล้วบุคคลนี้ก็ ทะเลาะกับเมีย ต่อหน้ามาดามอ้อย
โอ้เรื่องใหญ่
ทะเลาะเรื่องนี้นี่แหละน้องมิ้น
เป็นเรื่องใหญ่เลย
โอ้โหทะเลาะกับเมียแบบมาดามอ้อยก็แบบโอ้ตายแล้ว
ใหญ่โตเลยใช่ไหม?
เราทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มาดามอ้อยก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะ?
ผัวต้องทะเลาะกับเมียเลยเงินเขาถูกยึดไปเงินคริปโตสามสิบเก้าล้านเอายังไงดี สงสัยเราต้องชดใช้เยียวยาให้เขา
อืม
แกก็เลยโอนเงินสามสิบเก้าล้านบาทให้เพื่อชดใช้เงินคริปโตที่มันถูกยึดที่มันสูญไปสามสิบเก้าล้าน ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มีคนบอกว่าเงินสามสิบเก้าล้านบาทเนี่ยมาดามอ้อยใช้หนี้อะไรให้กับทนายตั้มหรือเปล่า คุณปานเทพเขายืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลยนะฮะ ความจริงก็คือมาดามอ้อยเนี่ยเหมือนกับถูกทำให้รู้สึกว่าผิด
กดดันใช่ไหม?
อ่าเป็นต้นเหตุทำให้เขาสูญเงินคริปโตสามสิบเก้าล้านแล้วต้องผัวต้องทะเลาะกับเมีย
อืมก็
มีปัญหาครอบครัวมาดามอ้อยเขาก็เลยโอนให้สามสิบเก้าล้าน
เดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่ด้วยนะ ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมไอ้เรื่องที่ว่าบัญชีคริปโตถูกระงับเนี่ย
มีไหมอ่า
อืม
ทะเลาะกับเมียขนาดไหนอะไรยังไงใช่หรือไม่อย่างไรเนี่ยเขากำลังตรวจสอบอยู่
ค่ะ